สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีรีวิวมาโชว์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการลงแอป Screen ทู Auto นะครับ ตามที่ทราบกันดีนะครับว่า ตอนนี้แอป Screen ทู Auto ถูก Play Protect Block นะครับ ติดตั้งแล้วก็ แจ้งเตือนเป็นแอปอันตรายนะครับ บางทียังไม่ทัน ได้ติดตั้งเลยกำลังจะติดตั้งปุ๊บก็เตือนแล้วนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง นะครับ ก็อาการก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่า อ่า แอปนี่ครับ Screen ทู Auto นะครับ ก็ทุกเวอร์ชันนะครับที่ผมออกไปนะครับ หลายๆตัวนะครับ ตอนนี้ก็โดนบล็อกหมดนะครับ ก็เดี๋ยว มาดูวิธีกันนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับแอป Screen ทู Auto นะครับ นี้เราก็ลองเข้าไปดูที่ Play Protect นะครับ ในส่วนของ Play Store นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ กดที่รูปบัญชีเรานะครับ กดที่ Play Protect นะครับ ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าเนี่ยนะครับ เตือนเป็นแอปอันตรายนะครับ ก็มาเริ่มวิธีการกันเลยนะครับ ก็เบื้องต้นก็คือ ให้เรา ถอนแอป อ่า Screen ทู Auto ตัวเดิมออกก่อนเลยนะครับ ก็ กดที่แอป Screen ทู Auto ค้างไว้นะครับ แตะค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วก็กดถอนการติดตั้งไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ กดตกลงนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ พอแอปถอนไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ กลับไปที่หน้า ของแอป Play Store นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ เข้าที่หน้าบัญชีเรานะครับ กดที่ Play Protect นะครับ แล้วก็กดที่เฟืองนะครับ เสร็จแล้วให้ทำการปิดนะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับ ปิดทั้งสองอันนะครับ แต่ปกติเนี่ย ถ้าเราปิดตัวบนเนี่ยนะครับ อันเดียวก็จะปิดทั้งสองอันแล้วนะครับ กดปิดตรงนี้นะครับ เรียบร้อยครับ จะสังเกตเห็นว่า ปิดแล้วนะครับ อันนี้ อันนี้ก็ปิดแล้วนะครับ เสร็จแล้วเรากดออกไปด้านหน้านะครับ กดแบ็กออกไปนะครับ ให้เราทำการแตะที่ Play Store ค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วก็ให้เรา กดที่รูป ตัว ไอ วงกลมนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาที่จัดเก็บข้อมูลนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วให้เราทำการจัดการข้อมูลเลยครับ ตรงนี้ครับ กดเลยนะครับ กดลบเลยนะครับ ลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลตรงนี้จะหายไปนะครับ ตรงนี้ ตกเป็นศูนย์นะครับ เสร็จแล้วเราแบ็กออกไปนะครับ แล้วก็จะทำการดาวน์โหลดแอปมาใหม่นะครับ ก็จะทำการโหลดแอป King Installer นะครับ ตอนนี้ King Installer ก็เปิดเวอร์ชันใหม่แล้วครับ เวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม นะครับ แล้วก็แอป Screen to Auto ก็เป็นเวอร์ชัน สามจุดเจ็ด แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เวอร์ชัน สามจุดเจ็ด ที่ออกมาใหม่นี้ผมก็ต้องโมอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ทางช่องโมนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดาวน์โหลดกันนะครับ ส่วนลิงก์ที่ผมจะ วางไว้ใต้คลิปนะครับ อยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ตรงใต้คลิปตรงชื่อครับ จะมีคำว่าเพิ่มเติมให้กดตรงเพิ่มเติมลงไปนะครับ ก็จะมีคลิป อ่า อ่า ลิงก์ ลิงก์อยู่ใต้คลิป ปรากฏขึ้นมานะครับ อันนี้ที่ผมจะเข้าไปที่ช่องนะครับ เพื่อไปดาวน์โหลด นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าตามนี้นะครับ หรือใครจะมาตามนี้ก็ได้นะครับ แต่ใต้คลิปก็มีนะครับ อันนี้ผมไปแปะลิงก์เอาไว้นะครับ เพื่อความสะดวกในการ ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลด King Installer เวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม นี่นะครับ แล้วก็จะทำการดาวน์โหลด Screen to Auto อ่า ขออภัยครับ Screen to Auto นะครับ สามจุดเจ็ด ตรงนี้นะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ โหลดอันนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วกดดาวน์โหลดครับ กดดาวน์โหลดนะครับ เสร็จแล้วกดเปิดไฟล์เลยนะครับ ตรงนี้ครับ อ้าว ไม่ทันนะครับ ก็ จะมาเปิดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ กดติดตั้งเลยนะครับ ตรงนี้กด เฉพาะครั้งนี้นะครับ สำหรับบางเครื่องก็จะขึ้นติดตั้งเลยนะครับ อันนี้ของผมมีแอปสำหรับติดตั้งสองแอปก็จะให้เลือกก่อนนะครับ นี้เลือกเฉพาะครั้งนี้นะครับ ทำการติดตั้งเลยนะครับ สำหรับ King Installer นะครับ ติดตั้งได้เลย นะครับ รอสักครู่นะครับ เสร็จแล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเปิดนะครับ เสร็จแล้วก็ back ได้เลยครับ ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับ อ่า Oppo ด้วยนะครับ ก็จะรองรับ Oppo นะครับ ใครใช้ Oppo ก็ติ๊กตรงนี้นะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครใช้มือถือที่ root แล้วใช้ ROM ของ Lineage โอ เอส นะครับ ไม่แน่ใจว่าออกอ่านอ่านถูกต้องหรือเปล่านะครับว่า Lineage นะครับ ตรงนี้ Lineage โอ เอส หรือ Lineage โอ เอส ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็คือเป็น ROM ROM โมครับ แล้วก็ root นะครับ แล้วก็จะใช้ KingInstaller ติดตั้งนะครับ ก็ให้ติ๊กตรงนี้นะครับ อันนี้สำหรับเครื่องที่ไม่ได้ root แล้วก็ไม่ใช่ Oppo ไม่ใช่ Realme ก็ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องติ๊กนะครับ ไม่ต้องติ๊ก นี่แล้วกดออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดาวน์โหลด แอป Screen ทู Auto ก่อนนะครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน สามจุดเจ็ด นะครับ เวอร์ชันนี้นะครับ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วกดออกเลยนะครับ อย่าเพิ่งกดติดตั้งนะครับ กดออกเลยครับ ไปที่แอป KingInstaller นะครับ ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเรากด select file นะครับ เวอร์ชันนี้ หนึ่งจุดสาม ก็เหมือนกับ หนึ่งจุดสอง นะครับ ไม่ต้อง select file ผ่านแอป Total File Commander นะครับ ก็สามารถ select file ได้โดยตรงนะครับ ก็กด select file นะครับ แล้วก็เลื่อนหาแอป Screen to Auto นะครับ ที่ดาวน์โหลดมาใหม่เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับแอป Screen to Auto นะครับ ที่ดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เอ็ม อาร์ วี เอ็ม เอส นี่ย่อมาจากมีรีวิวมาโชว์นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ทางช่องโมขึ้นมานะครับก็กด select เลยนะครับ เมื่อ select เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด install as king ได้เลยนะครับ แล้วก็กดที่การตั้งค่านะครับสำหรับคนที่ใช้แอป KingInstaller ครั้งแรกนะครับ แต่ถ้าใช้มาก่อนหน้านี้แล้วก็ไม่จะไม่มีขึ้นนะครับ ตรงนี้ต้องเปิดนะครับ ตรงนี้เปิด กดติดตั้งเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็ตั้งค่าตามปกตินะครับ แล้วก็กดเปิดขึ้นมาเลยนะครับ นี้ก็กด ตรงนี้นะครับ กดลูกศรตรงนี้นะครับ ก็เปิดให้หมดเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ ก็เปิดไปเลยนะครับ ตรงนี้เปิดตรงนี้ทำเมื่อกี้นี้ เปิดนะครับ นี่ตรงนี้เปิดนะครับ กดอนุญาตนะครับ เปิดไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ให้กดตรงนี้นะครับ แอปที่ติดตั้งนี้นะครับ แล้วก็ทำการเปิดตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้นะครับ กดอนุญาตตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ back นะครับ back กลับไปนะครับ ก็ต่อไปเปิดอันต่อไปนะครับ นี่เปิดตรงนี้นะครับ กดอนุญาตนะครับ back ครับ เปิดต่อครับ แล้วก็เปิดอันสุดท้ายครับ แล้วก็กดอนุญาตนะครับ เสร็จแล้วก็ ลูกศรถัดไปครับ ลูกศรถัดไปอีกครั้งครับ แล้วก็ตั้งค่าทีละอันเลยนะครับ เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะครับ นี่กดอันเดียวครับตรงนี้ นะครับ แบ็กออกครับ ต่อมาตัวนี้นะครับ ตรงนี้เปิดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นเก้าสิบนะครับ เป็นเก้าสิบนะครับ นี่นะครับจะเป็นเก้าสิบแล้ว กด back ครับ ต่อไปอันนี้นะครับ อันนี้ปิดนะครับ อันนี้ปิดครับ สองตัวนี้นะครับ back กลับครับ ต่อไปตรงนี้ครับ ตรงนี้ปิดครับ ตัวนี้ก็ปิดครับ back กลับครับ ต่อไปมา Other Setting นะครับ ให้ทำการเปิดตรงนี้นะครับ ของผมจะเลือกโปรไฟล์สามนะครับ ตัวนี้ เครื่องอื่นอาจจะเป็นโปรไฟล์อื่นก็ได้นะครับ เนี่ยลองดู แต่ปกติเท่าที่ผมลองมาหลายๆเครื่องใช้โปรไฟล์สามนะครับ ดีที่สุดนะครับ เป็น โปรไฟล์ในการสัมผัสหน้าจอบนรถยนต์นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ นะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ครับ เสร็จแล้วก็ back ออกเลยนะครับ หลังจากนี้สำคัญนะครับ พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยตั้งค่า Screen to Auto เรียบร้อยนะครับ ให้ทำการถอน KingInstaller ออกนะครับ ตัวนี้ต้องถอนออกเลยนะครับ แล้วกด ที่ตัวนี้นะครับ แช่ไว้นะครับ กดถอนการติดตั้งไปเลยนะครับ ตรงนี้เลย นะครับ กดตกลงไปเลยครับ เมื่อถอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรา back ไปนะครับ แล้วก็ไป ที่ แอป Play Store นะครับ แล้วก็ไปที่ โปรไฟล์ของเรานะครับ ไปที่ Play Protect นะครับ ให้เข้าที่รูปเฟืองนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ให้เปิดแต่อันบนอันเดียวนะครับ ให้เปิดอันนี้นะครับ ส่วนอันนี้ไม่ต้องเปิดนะครับ ถ้ามันติดตามขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราปิดนะครับ ตรงนี้ให้ปิดนะครับ ครับ แล้วแบ็กกลับหนึ่งครั้งนะครับ ลองกดสแกนดูนะครับ ตรงนี้ ครับ ไม่พบแอปอันตรายนะครับ ทีนี้ก็ใช้ได้ไปอีกสักระยะหนึ่งเลยนะครับ ก็ ใช้ไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวก็จะมีปัญหานะครับ จะมีปัญหา ก็ให้เราทำการ กดจัดการข้อมูลของ Play Store นะครับ เราก็จะใช้งานได้ต่อนะครับ พอเราติดตั้งแอปตัวนี้แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่มีปัญหากันก็คือ แอปธนาคารนะครับ แอปธนาคารเนี่ยถ้าเข้าแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ จะบอกว่าชื่อแอปที่ติดตั้งไปไม่ปลอดภัยนะครับ ให้ให้ ให้เราปิดนะครับ ปิดการช่วยเหลือการเข้าถึงนะครับ เคสอย่างนี้นะครับ ก็คือเราไม่ต้องถอน ไม่ต้องถอน Screen ทู Auto ออกนะครับ ให้เราเข้าที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหานะครับ การช่วยเหลือการเข้าถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเนี่ยแอปที่ติดตั้งตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่าเปิดอยู่เห็นไหมครับ ถ้าเราเปิดตัวนี้อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็แล้วแต่ถ้าเราเปิดอยู่เนี่ย แอปธนาคารจะไม่ยอมทำงานนะครับ ให้เราทำการปิดนะครับ ตรงนี้ปิดเลยครับ พอปิดเสร็จปุ๊บลองเข้าแอปธนาคารใหม่นะครับ ครับ ก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ เข้าระบบได้ นะครับ เคพัทก็เข้าได้ ครับ ก็เสร็จแล้วนะครับในส่วนของการ ติดตั้งนะครับ ก็ เดี๋ยวจะลองไปเสียบในรถดูนะครับ ว่าใช้งานได้หรือไม่อ๋ออย่าลืมนะครับ ติดตั้งใหม่นะครับ ตั้งค่า Screen to Auto ใหม่ต้องรี reboot มือถือหนึ่งครั้งก่อนนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ ครับเดี๋ยวไปต่อในรถนะครับ ดูว่าใช้งานได้หรือไม่นะครับ ครับวันนี้ก็เข้ามาอยู่ในรถแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มาลองเอามือถือเครื่องนี้ลองต่อดูนะครับ ว่าใช้ได้หรือไม่นะครับแอป Screen to Auto นะครับ ทำการเสียบสายนะครับ นี่นะครับแอป Screen to Auto นี่ที่มือถือต้องกดเริ่มนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็การเดิมนะครับก็คือ Screen to Auto ถ้าเป็นมือถือที่ไม่ได้รูทนะครับ ต้องออก แอป รอบหนึ่งนะครับแล้วกดเข้าไปใหม่นะครับ ครับมาแล้วนะครับ
ส่งฟรีทุกออเดอร์ที่ GrabFood แค่สมัครแพ็กเกจ Grab Unlimited ทดลองใช้ฟรี สาม เดือน รับ
ตำนานเซนเซย่าตอน อาวุธทั้งหกของโกเซนไล
ครับก็ใช้งานได้นะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สุริยบุตร Channel วันนี้เราก็อยู่ในช่วงของดราก้อนบอลอีกครั้งนะครับ หลัง
ครับก็โอเคนะครับ Screen to Auto ก็ ใช้งานได้แล้วนะครับ เมื่อกี้นี่ลืมลืมลืมบอกไปนะครับอ่า ในส่วนของอ่าที่เราเข้าการตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วก็ ดูที่หน้ามือถือดีกว่า นะครับ แล้วก็เลื่อนมานะครับ การ เข้าถึง การช่วยเหลือการเข้าถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะใช้แอป Screen to Auto เราต้องต้องเปิดนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ตรงนี้เราต้องเปิดนะครับเนี่ย แต่ถ้าใช้แอปธนาคารก็มาปิดนะครับ ใช้แอปธนาคารก็มาปิดตรงนี้นะครับ พอ พอเลิกใช้แอปธนาคารเสร็จแล้วเราจะใช้แอป Screen to Auto กับหน้าจอรถเนี่ย เราก็มาเปิดนะครับ ก็เท่านี้นะครับ วันนี้มาแนะนำกันนะครับสำหรับใครที่ใช้แอป Screen to Auto นะครับ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ